永遠に輝く三つの力で君の笑顔を守ってみせるさ。 Just rise up.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับ ก็อยู่กับการรีวิวเนาะการ์ด stride ใหม่นะครับสำหรับ clan แกนเนเจอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนของ clan event เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่ะเอาตัวนี้ขึ้นไปนะครับอุ้ยแหลกอีกแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งเอาตัวนั้นกลับไปใช่ไหมมันก็กลับมาหาเรานะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรักอะไรกับเรานักหนานะครับ ก็เจอกับ Angel Fitter นะครับ ปิดเอฟเฟกต์อยู่นะครับ ขอโทษทีเนาะอ่าอ่าอือหืออ่า เดี๋ยวเรา ride เป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่ะก็เกรดศูนย์ตัวผู้เริ่มต้นก็จะเป็นของตัวใหม่นะครับ ที่จริงเกรดศูนย์ตัวตัวใหม่เนี่ยคือควรไปใช้ตัวตัวเก่ามากกว่านะครับ ตัวเก่าที่เป็นตัวนี้นะครับมากกว่า เพราะว่าอาเกรดศูนย์ตัวผู้เริ่มต้นตัวใหม่เนี่ยคือมันต้องตีเข้า hit ใส่ vanguard นะครับ skill ถึงจะทำงานเนาะนะครับอ่ะฮะอ่าตีมาก็เพิ่งตื่นนะครับ ถ้าเสียงอ่างงเงียก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเนาะนะครับ <laughs> เพิ่งตื่นนะท่านผู้ชมทำไงได้นะ <laughs> นะครับ อ่ะโอเค อืม เดี๋ยวเรา ride เป็นตัวนี้เลยก็ได้ครับ ride อ่ะ เดี๋ยวคอตัวนี้ลงมานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมี bug อยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าตัวเกรดสองตัวนี้นะครับ สามารถถูก retire ได้เว้ยท่านผู้ชม ด้วยผลของ skill จากฝั่งตัวเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าเออแบบมันถูก retire ได้นะ อะไรอย่างเนี้ยนะครับ แต่ว่าอ่ะท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะครับอ่ะจริงเหรอ <laughs> จริงเหรอครับ ไม่มีเกรดจริงเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่มีเกรดสามจริงเหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็เปิดเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา ride เป็นตัวนี้เนาะ ride อ่า stride แรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ stride เป็นตัวนี้นะครับ อ่ะเพื่อมีคนถามว่าพี่ทำไมพี่ถึงเอาอ่าตัวเลโอพาร์ที่เป็นเกรดสี่มา ใส่มาอย่างนั้นแหละท่านผู้ชม <laughs> นะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใส่มาอย่างนั้นแหละครับ
ジェネレーションゾーンライトジェネレーション。
อ่า โอเค ก็ใช้ skill ของตัวนี้เลยก็ได้ครับ ปึ๊บ อ่า โอเค เอ่อ ฝั่งตรงข้ามไม่มีเกรดสามเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม อ่ะ อ่า skill ตัวนี้ก็คือเมื่อถูก retire ก็จะหงาย damage zone ได้หนึ่งใบนะครับ อ่า โอเค กด battle เลย โบร อ่ะ แล้วก็ อุ้ย โอเค Vanguard ตีไปครับ ไปที่สองฮะ ไปที่สามครับ โอเค draw trigger นึกว่าออก stand trigger ไม่ออก <laughs> มันไม่ออกให้ อ่ะ โอเค แล้วก็ ใช้ skill ของตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น skill auto อยู่แล้วนะครับนะ อ่ะฮะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับ draw card อ่า skill ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการ อ่า เรียกว่ายังไงดี คือมันเป็นการเพิ่มพลัง แล้วก็ตัวนั้นจะถูก retire นะครับ ออกจากเกม ไอ ออกจากสนามนะ อ่า โอเค จริงเหรอ <laughs> สองรอบแล้ว <laughs> จริงเหรอวะ <laughs> นะครับ อ่า draw trigger แป๊บหนึ่ง โอเค เรา heal trigger อยู่ heal trigger กับ Perfect Guard ก็ลืมมองบนมือของตัวเองว่าเออแบบมีการ์ดป้องกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ เพราะว่าอ่าเราเนี่ยประมาทไม่ได้จริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ stride เป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็ skill ของตัวนี้เนี่ยนะครับ จะโดน nerf นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าด้วยอ่า skill ของมันเนี่ย จากของจริงเนี่ยคือมันจะส่งได้สองตัวใช่ไหม แต่ว่าถ้ามาในเกมนี้เนี่ยคือโดน nerf ก็คือเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ถามว่าทำไมถึง nerf ล่ะครับ ถ้าไม่ nerf เนี่ยคือมันจะโกงเกินไปนะ อ่ะ โอ้โห heal ขึ้นได้ขึ้นดีนะ heal trigger เนี่ย อ่า โอเค อ่า call ตรงนี้ลงมานะครับ เออ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ call ตรงนี้ลงมาเนาะ แล้วก็ตัวนี้ลงมาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ call ตรงนี้ลงมานะครับ ซึ่งผมจะส่ง skill ให้กับตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัว stand rear guard ของเราเนาะหนึ่งใบ โอเค อ่า อะไรอีก นั้นก็ กด Battle เลยนะครับ อ่ะ ให้เลกาตัวนี้ตีไปก่อนเนาะ อ่ะ ไม่มี trigger ไม่มี trigger มันก็ลำใหญ่อยู่ดีนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเค skill ตัวนี้ stand ตัวนี้ครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ให้ vanguard ตีไปเนาะ ต้องได้ trigger อ่ะ ไม่ได้คือแย่มากเลยนะ ท่านผู้ชมครับ ก็ตีเข้าอยู่ อ่า โอเค จบเกมนะครับ skill ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ อ่า การ์ดใหม่นะครับ ไอ้การ์ดสไตล์ใหม่เนาะนะครับสำหรับ clan แกนเนเจอร์เนาะ อันนี้คือการ์ดสไตล์ใหม่เนาะนะครับสำหรับ clan แกนเนเจอร์เนาะถามว่าโอเคไหมส่วนตัวคิดว่าอ่ามันก็โอเคแหละนะครับ ซึ่งอ่าเผื่อมีคนถามว่าพี่ครับไอการ์ด จี อาร์ ที่มันโดน nerf เนี่ย คือพี่รู้สึกยังไงบ้างอ่าส่วนตัวคิดว่ามันก็ปกติดีนะ คือถ้าสมมติมันไม่ไม่ nerf อ่ะ อันนั้นแหละคือปัญหาคือ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะ ถ้าสมมติมันส่งผลให้กับสองใบอ่ะ แล้วท่านผู้ชมไม่มีเกรดสามบนมือเลยอ่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมจะรอดไหม เออ นะครับ อันนี้คือผมอ่าให้ท่านผู้ชมเก็บไว้คิดนะครับ ว่าเออแบบมันควรโดน nerf ไหม หรือว่าไม่ควรโดน nerf นะครับนะสำหรับอ่าการ์ด จี อาร์ ของแกนเนเจอร์เนาะแกนเนเจอร์ก็จะเป็น clan event นะครับดูที่ list แนะนำกันเลยดีกว่า list แนะนำเนาะก็
ก็อยู่กับนะครับ
list ที่ผมจัดได้นะครับใน clan แกนเนเจอร์เนาะก็จะมีทั้งหมดสอง list ด้วยกันนะครับ list แรกเลยนะครับก็เล่นกับตัว Legion เนาะ list ที่สองนะครับก็เล่นกับ Leo Paludo นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ list แรกกันเลยดีกว่านะครับก็ list แรกเนาะก็เล่นกับตัว Legion เนาะก็แน่นอนครับตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตัวถอด soul เนาะก็เล่นกับตัว Legion แล้วนะครับตัวถอด soul ก็ต้องมีนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับ clan แกนเนเจอร์เนาะก็คือจะตัว Resist ครับเพราะว่าอะไรนะครับตัว Resist ถึงต้องมี เพราะว่าด้วย skill ของแกนเนเจอร์บางใบเนี่ยคือมันมี skill retire rear guard อยู่แล้วไงนะฮะตัว Resist ก็สำคัญนะครับนะขาดไม่ได้เลยเนาะนะครับสำหรับตัว Resist แล้วก็ตัวถัดไปครับก็คือตัวหงาย damage zone นะครับซึ่งเผื่อมีท่านผู้ชมถามว่าเออแบบพี่ตัวหงาย damage zone เนี่ยคือมันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ตัวหงาย damage zone นะครับสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าด้วย skill ส่วนมากนะครับของ clan แกนเนเจอร์เนี่ยคือมันเน้นการใช้ counter blast เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ตัวหงาย damage zone ก็ต้องมีนะครับ ผมแนะนำเป็นสัก สองถึงสาม ใบนะครับนะสำหรับตัวหงาย damage zone นะครับแต่ว่าถ้าให้ดีเลยนะครับก็คือใส่มา ห้า ใบเลยนะครับนะสำหรับตัวหงาย damage zone เนาะอ่ะแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตัว Legion นะครับถ้าท่านผู้ชมเล่นสาย Legion แล้วนะครับตัว Legion ก็ต้องมีนะครับแล้วก็ส่วนของ trigger เนี่ยก็ใส่เป็นดอเจ็ดแล้วก็ใส่เป็น stand สองนะครับเผื่อมีคนถามว่าพี่ครับเราใส่เป็นคีได้ไหม ซึ่งการใส่คีเนี่ยคือผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าด้วย skill ของตัว จี อาร์ ตัวเกรดสี่ตัวนี้เนี่ยการใส่ stand trigger เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับนะสำหรับตัว จี อาร์ ตัวนี้นะครับอ่ะเพื่อมีคนถามนะครับว่าพี่ครับไอตัวเกรดสองตัว Triple R ตัวนี้เนี่ยคือมันดีขนาดนั้นเลยเหรอถึงใส่มาสี่ใบใช่ครับมันดีมากครับสำหรับตัว Triple R ตัวนี้ถามว่าทำไมมันถึงดีครับถ้าท่านผู้ชมได้ไปดูในการเล่นของผมนะตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวพลิกเกมได้นะครับในระดับหนึ่งเลยเนาะนะครับก็ใส่มาสี่ใบเลยนะครับนะอ่ะโอเคอันนี้คือส่วนของ list ของสาย Legion นะครับต่อไปก็จะเป็น list ของสาย Leopard แล้วเนาะก็ list สาย Leopard นะครับก็จะเปลี่ยนนิดนึงเนาะตรงที่เกรดสองนะครับแล้วก็เกรดหนึ่งเนาะอ่าดูตรงที่เกรดหนึ่งก่อนเลยนะครับเกรดหนึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวถอด soul เนาะจากสองใบนะครับเป็นหนึ่งใบเนาะก็ใส่เป็นตัวหงาย damage zone มาที่จริงนะครับตัวหงาย damage zone ของสาย Leopard เนี่ยเอาแค่ห้าใบก็พอนะครับแล้วก็ใส่ตัว resist มาด้วยนะครับหนึ่งใบเนาะที่เป็นตัว Double R ตัวนี้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าอ่าแกนเนเจอร์เนี่ยคือตัว resist ต้องมีเยอะๆนะครับนะอ่าฮะก็อ่าส่วนของเกรดสองเนี่ยเปลี่ยนคู่ Legion เป็นพี่เสือตัวนี้นะครับที่จริงพี่เสือตัวนี้เนี่ยคือท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะที่จริงสล็อตเนี่ยคือมันจะว่างอยู่ทั้งหมดหนึ่งสล็อตนะครับก็คือพี่เสือตัวนี้นี่แหละนะครับคือท่านผู้ชมเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับนะอ่าฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว resist นั่นเองนะครับแล้วก็เกรดสอง Triple R ตรงนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวพลิกเกมเนาะนะครับถ้าท่านผู้ชมได้ดูในการเล่นเนาะนะครับนะฮะแล้วก็เกรดสามก็แน่นอนนะครับตัวทับสไตล์เนาะแล้วก็เลโอพัทนะครับแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยจะใส่เป็นดอเจ็ดแล้วก็ใส่เป็น stand สองก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการใส่คีย์เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับนะอ่าอ่าฮะอ่าโอเคก็ ส่วนการ์ดจีนะครับจะใส่เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นเลโอพัทที่เป็นเกรดสี่เนาะมาสองใบนะครับนะฮะก็ สายเลโอพัทนะครับก่อนที่จะไม่มีตัว Triple R ตัวนี้มานะครับสายเลโอพัทเนี่ยจะเป็นสายที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับแต่ผมเชื่อว่านะผมเชื่อว่าหลังจากที่เกรดสองตัว Triple R ตัวนี้มาเนี่ย สายเลโอพัทเนี่ยคนเขาน่าจะเล่นเยอะกันนะครับนะอ่าโอเคอันนี้คือส่วนของสายเลโอพัทนะครับที่จริงสายเลโอพัทเนี่ยคือมันเก่งอยู่นะครับแต่ว่า ด้วยความที่แบบว่ามันขาดอะไรเยอะแยะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยฮิตนะครับในช่วงของตู้ไอ้นี่มันมานะครับตู้การันตีการ์ด Double R ถึง จี อาร์ มาเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายเลโอพัทนะครับผมนะอ่ะฮะก็ คลิปนี้นะครับมีไว้เท่านี้แหละเนาะสำหรับการแนะนำ list นะครับอ่ะฮะที่จริงคือ list ทุก list นะครับที่ผมจัดมาให้เนี่ยคือท่านผู้ชมสามารถไปปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับตามใจชอบท่านผู้ชมเนาะนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมมากดไลค์นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับเกม Vanguard Zero เอาไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับซีเกมผมบ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปทางผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ